สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ครับมาพบกับอู๋นำไชยคลิปแรกเด้อครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขล็อกล่าง เอฟ ซี จากสกลนครหรือว่าพอสกลนครนี่แหละครับ เพิ่นส่งล็อกล่างมาสี่คู่ครับแล้วก็เน้นให้เม็ดเดียวตรงๆตัวเดียว นี่แหละครับเอาก็ฝากติดตามผลงานแนวทางตัวเลขให้แน่เด้อครับผม นั่นครับแนวทางตัวเลขล็อกล่าง เอฟ ซี สกลนคร นี่แหละครับ บรรยากาศมาถ่ายวิวอยู่หนองน้ำเหมือนเดิมครับ สุดยอดเลยครับบรรยากาศดี ทางนี้ก็สิเป็น ทงไร่ทงนาครับผม บรรยากาศ ฝนกะมื้อวานมีลิ่นๆยามมื้อเช้าครับแต่ว่ามื้อนี้หายเลยครับท่านผู้ชม บ่มีฝนครับ นี่แหละครับหาวิวให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งไปนำกันเนาะครับ บรรยากาศดีครับเช้านี้ครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณจาก เอฟ ซี สกลนครเด้อครับผมที่ส่งแนวทางตัวเลขล็อกล่าง มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องอู๋นำไชยทุกท่านครับ ก็ขอให้สุขๆมันๆนำกันครับในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ ครับย่างชมวิวนำกัน จักหน่อยครับผม ลมก็ท่วมมาครับ ลม เย็นดีครับท่านผู้ชม แต่ว่าออกร้อนแน่ครับช่วงนี้ บรรยากาศแปรปรวนครับผมเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว ลางเที่ยก็มีฝน ฟ้าครึ้มแน่ครับ นี่แหละครับตะกี้เป็น สระบัว ตอนนี้น้ำลดแล้วครับท่านผู้ชมฮอดหน้าหนาวบ่มีฝน เหลือแต่น้ำอยู่หนองนี่แหละครับกักเก็บดีขนาดครับผม นี่แหละครับครับเป็นวิว เดินกว้างเลยแหละครับท่านผู้ชม นะครับ วิวดีก่อนที่ไปเบิ่งตัวเลขกะมาเกินหัวม่วน นำกันจักคราวก่อนเนาะครับท่านผู้ชมค่อยไปเบิ่งตัวเลข เอฟ ซี สกลนคร เป็นจั่งใดแน่นอครับ ทางบ้าน เอฟ ซี ทางช่อง บรรยากาศดีบ่ครับ ก็ รักษาสุขภาพกันไปนะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ บรรยากาศดีก่อนไปดูตัวเลขครับ นี่แหละครับมีแม่ เอฟ ซี หรือว่า เอฟ ซี ต่างๆเนาะครับเห็นคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นบอกว่าคือบ่ อ่า เว้าข่าวเรื่องไทยกับ กัมพูชารบกันจั่งซี้เนาะครับ อู๋นำไชยก็ จักสิเว้าจั่งใดเนาะครับก็รู้อยู่แล้วว่าไทยเราชนะอยู่แล้วนี่แหละครับไทยเราชนะอยู่แล้ว เพิ่นบอกว่ามีแต่เว้าเรื่องฟ้าเรื่องฝนธรรมชาติโพด คือบ่เว้าเรื่องข่าวแหน่ ข่าวก็ เห็นอยู่ซุมื้อเนาะครับท่านผู้ชมข่าวก็ได้ นี่แหละครับเปิดไปช่องใดก็เห็นอยู่แล้ว รู้อยู่แล้วว่าไทยเราเหนือกว่าทุกอย่างบ่จำเป็นต้องเว้ามากครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเบิ่งสภาพอากาศธรรมชาตินี่แหละครับเพราะว่าบ่ได้อยู่ ชายแดนคันอยู่ชายแดนจั่งอีก เรื่องหนึ่งครับท่านผู้ชม นี่แหละครับ ท้องฟ้าแจ่มใสขนาดครับ มื้อนี้แดดออกอย่างจ้าเลยครับ ออกแต่เช้าแน่ครับมื้อนี้ บรรยากาศดีนี่แหละครับ เอฟ ซี ทางช่องก็สิได้เตรียมตัวกลับลงมาบ้านแล้วเนาะครับ มื้อนี้วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สิบสอง ธันวาแล้ว ใกล้สิ สิบหก แล้วเด้อครับท่านผู้ชม ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ใกล้จะฮอดมื้อเลขออกแล้วครับ นี่แหละครับ เอาฝากติดตามตามต่อแนวทางตัวเลขไปนำกันนะครับท่านผู้ชม เพื่อได้โชคได้ลาภมันมานำกัน ในงวดวันที่ สิบหก นี้ครับ มักกะจัดขัดกะผ่าน นี่แหละครับ มีเข้ามีหลุด แนวทางตัวเลข หลากหลายเซียน หลากหลายสำนักครับ เข้ามาเรื่อยๆ อยู่ที่ดวงของ เอฟ ซี ทางช่องอีกเทื่อหนึ่งแหละครับผม ว่าสิหมานสิปังนำกันปานใด เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันครับ แนวทางตัวเลข เอฟ ซี จากสกลนครครับผม นี่ครับ เอฟ ซี สกลนครครับผม งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ล็อกล่างงวดนี้ให้ ห้าหนึ่ง ห้าสาม เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง ครับผม นี่แหละครับ มีประมาณนี้ครับผม แนวทางตัวเลขครับ เน้นตัวเดียวครับ พอเพิ่นบอกให้เน้นเนาะครับ แต่อู๋นำไชยบ่ได้วงไว้กับขีดเขียนใต้ เพราะว่ามันจะเน้นเกินไป เดี๋ยว เอฟ ซี ทางช่องสิมัก บ่มักตัวที่เพิ่นรองไว้ นี่แหละครับ เอาบอกแค่ว่าเพิ่นหนักไปที่ห้าสาม นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขมีสี่คู่ แค่นี้เลยครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอได้เลยครับ สำหรับแนวทางตัวเลขมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จาก เอฟ ซี สกลนครส่งตรงมาเลย พอเพิ่นก็มักห้าสามนี่แหละครับ งวดนี้ เราก็ลองเบิ่งครับ มีห้าหนึ่ง ห้าสาม เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง นี่แหละครับผม รอลุ้นด้วยกัน หนึ่งนี่สิมาเนาะครับท่านผู้ชม แต่ว่าเจ็ดนี่ติดดับล่างเฉินหลงครับผม ติดดับล่าง ก็ลองเบิ่งครับ ถ้ามักตัวนี้ก็เบาๆครับผม ครับบ่แน่บ่นอนครับ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดได้ มีเอาอยู่มีเอาบ่อยู่นี่แหละครับผม เป็นเพียงแนวทางครับ ให้ เอฟ ซี ได้คิดวิเคราะห์เลือกซื้อนำกัน แต่ละงวดเนาะครับผม ใกล้จะฮอดวันที่ สิบหก แล้ว มื้อนี้ก็วันที่ สิบสอง ครับผม สิบสอง แล้ว ตามกันต่อยาวๆไปครับ แต่ละเซียนเพิ่นก็คัดสรรมาอย่างดีล่ะครับท่านผู้ชม ล่ะครับ ลมแรงมาเรื่อยๆครับ ขอบคุณนะครับ น้ำอยู่กลางเกาะกลางก็สิท่วมตลอดแหล้วครับผมช่วงนี้ น้ำหลายขนาด ช่วงเดือนก่อนก่อนเนาะครับฝนตกดี มันก็เลยน้ำบ่ลด ปกติฮอดเดือนสิบสองเพี้ย น้ำลดคักแล้วครับท่านผู้ชมเห็นฮอดเกาะกลาง เขาเจ้ามาใส่ด่างสิดเบ็ดหลายแล้ว แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันลึก ปลาก็สิกินยาก บ่ค่อยกินปานใด นี่ล่ะครับ เบิ่งวิวธรรมชาติไปพร้อมแล้วก็เบิ่งตัวเลขนำกัน หกนาทีแล้วครับผม อีกสองนาทีครับท่านผู้ชมก็สิได้ตัดคลิปลง ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผม นี่แหละครับ ฝากติดตามให้แหน่เด้อครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขครับ ตามกันต่อ ลุยกันต่อครับ มีเข้ามีหลุดได้ครับผมสำหรับแนวทางตัวเลขจากเซียนต่างๆเนาะครับ เพิ่นให้มา นี่แหละครับผม ตามกันต่อยาวๆ มีรถมาครับท่านผู้ชม ขวางทางเพิ่นจักหน่อยแอบจักหน่อยเนาะครับ มีรถมา ทางใดพ่อใหญ่
ถามว่า
บ่มาอัดเลขมาอัดคลิป มาแต่ไส
จะขายของอีที่
อืม ครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพ่อใหญ่ครับผม เป็นพี่น้องทางแม่ใหญ่อู๋นำไชยนี่แหละครับ เพิ่นก็มาตั้งแต่ขายข้าวพอดีเลยครับ อู๋นำไชยอัดคลิป ลมก็แรงพอลมครับ เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันอีกก่อนสิจบคลิปกันไปครับ นี่ครับ เอฟ ซี สกลนครครับผมงวดนี้ครับล็อกล่าง ห้าหนึ่ง ห้าสาม เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง ครับผม แคปหน้าจอได้เลยครับผมท้ายคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี จากสกลนครแล้วก็อวยพรให้ทุกท่านให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพแข็งแรงครับมันมานนำกันพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ